กลับมาต่อนะครับกับอาจารย์ป้อมนะครับ วิชา Profile Maker ใน SketchUniverCity นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้เรียนรู้วิธีการนำภาพเข้ามาแล้วนะครับ นี่ภาพเข้ามานะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นภาพมองทะลุได้นะครับ ลองดูทะลุหรือเปล่า เออลืมเช็คลืมเช็ค นี่ไง ไม่กรุ๊ปเข้าไป เลื่อนเข้าไป ปึ๊บ เอา ภาพไม่ทะลุ หยิบมาผิดอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เออสดๆเลยเอาถือโอกาสอีกทีหนึ่ง ไฟล์ import มันต้องเป็น png เออแล้วก็กดตัวนี้ดีกว่า เลือก drop down menu อีกครั้งหนึ่งเป็น portable นี่เลย มันจะได้เป็น png อย่างเดียวไง เลือกเป็น portable โอเค อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการ recap นะครับ repeat อีกครั้งแล้วกันนะ repeat แล้วกันนะ คนที่ไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่ทำอะไรนะครับ ก็พลาดได้ไม่เป็นไร อ่ะ แป๊บเดียวเสร็จเลย คือในกรณีนี้ผมไม่ต้องสร้างเส้นก็ได้ เพราะผมเข้าใจละ ผมกด T tape กดตรงนี้ จึ๊บ จึ๊บ พิมพ์ครับ 10.2 enter enter ครับ กด zoom extend เรียบร้อย เสร็จเลย ก็ลองเช็คดูครับ ลากเส้นดู ปึ๊บเข้าไปให้ เท่าไหร่ 10.2 จบ อ่ะ เรียบร้อยครับ นะ ง่ายมาก ๆ เลยครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็มาเรียนรู้วิธีการจัดการ layer หรือ tag นะครับ สิ่งที่เราควรจะเริ่มต้นเรียนรู้ก่อนนะครับ ประเด็นแรกก็คือความเข้าใจเรื่อง tags แล้วก็ layer จริงๆ tag กับ layer คืออันเดียวกันแหละ ผมพยายามจะพูดให้มันดูเข้าใจง่าย เพราะว่าหลายคนเนี่ยนะครับเป็น AutoCAD base มาก่อน ก็จะเข้าใจคำว่า layer นะครับ ส่วนคนที่ไม่เคยใช้ AutoCAD เนี่ย จริงๆ tag ก็เข้าใจง่ายๆนะครับ ผมก็เลยพยายามอธิบายว่า tag หรือ layer แล้วกัน แต่ตอนนี้ SketchUp เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะ เขาจะไม่เรียกว่า layer อีกแล้วใน SketchUp นะครับ เขาจะเรียกว่า tag ส่วน layer เนี่ยมันจะไปอยู่ในโปรแกรมที่ชื่อว่า layout เพื่อเป็นโปรแกรมเขียนแบบ 2 มิติ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆ ผมถ้าใครไปดูคลิปย้อนหลังผมเนี่ย ผมเคยพูดไปตั้งแต่ปี 2000 น่าจะเป็น 17 ถึง 20 นี่แหละ ผมพูดว่าจริงๆ แล้วเนี่ย SketchUp เนี่ยไม่ควรจะใช้คำว่า layer เพราะว่า layer เนี่ยมันใช้กับเทคโนโลยี 2D CAD นะครับ ซึ่งในโลกของ 3 มิติเนี่ย มันไม่น่าจะมี layer เพราะ layer มันเกิดจากการเอาแผ่นแบนๆใสๆเนี่ยหรือแผ่นที่มันโปร่งแสงเนี่ยเขียนแบบเนี่ยเพื่อมาเอามาวางซ้อนๆกันแล้วมีตู้โต๊ะไฟหรืออะไรเงี้ยมาส่องเงี้ยให้มันทับกันอย่างเงี้ย นะแต่แรกเลยดังนั้น CAD ก็เหมือนกันก็คือเอา layer แต่ละมาวางซ้อนๆกันแบบเนี้ยเพื่อแก้ปัญหาซึ่งจริงๆมันแก้ไม่ได้มันดูยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็เลยต้องเป็น3มิติไงดังนั้นเองเนี่ย tag จึงถูกต้องแล้วที่เรานำมาใช้แทน layer เพราะโดยหลักการแล้วเนี่ยโดยปรัชญาแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเรียกว่า layer และจริงๆด้วยนะครับ <laughs> Trimble ก็เปลี่ยนจริงๆด้วยนะครับอย่างนั้นแหละนะเขาเรียกว่าการตั้งคำถามมันสำคัญนะจริงๆนะคือแต่เดิมเขาคงอาจจะไม่คิดเรื่องนี้ ทำไปทำมามันก็จริงเลยนะก็วันนี้ก็อย่างที่บอกไว้ก็เป็น tags ส่วนใน layer เนี่ย ไปอยู่ใน layout ก็ถูกต้องแล้วเพราะ layout เป็นโปรแกรม 2D CAD <laughs> นะครับอ่ะโอเคอันนี้เพื่อ เยอะๆนิดนึงเพื่อให้เข้าใจว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเราลองมา basic การทำ tags นะครับในเวอร์ชันใหม่นะผมจะไม่สอนเวอร์ชันเก่าแล้วเพราะว่าเวอร์ชันเก่านี่มันล้าสมัยแล้วในคลิป YouTube เนี่ยจะสอนกันเวอร์ชันเก่าๆนะเวอร์ชันใหม่ tags อยู่ตรงนี้ ไปดู Zero to Hero นะผมไม่บอกว่าเปิด tag ยังไงนะไปดูเองแล้วกันนะครับ tags อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวผมสอนวิธีการใส่ tag ให้ เริ่มแรกเลย ออกคำสั่งบวกตรงนี้ add tag ถ้าต้องการลบคลิกขวา delete tag กดบวก นะครับจากนั้น ผมแนะนำว่าให้ใส่ reference 2D แล้วแต่เรานะตามสบายนะผมคือ reference ก็คือ อะไรก็ตามที่เป็น reference เนี่ยอ้างอิงเนี่ยก็เป็น 2D จากนั้นขีด นะครับผมก็พิมพ์ว่า 01 01 นี่คือให้มันเรียงตามรหัสคืออะไรทำก่อนก็01จากนั้นก็คือพิมพ์ว่าแปลนฐานราก นี่ครับจากนั้นกด enter เรียบร้อย นี่คือ แท็กที่ชื่อว่า reference อ้างอิง2มิติ 2D 01 อันที่1แปลนฐานรากเปลี่ยนสีได้ นะครับเปลี่ยน grid line ได้อันนี้ยังไม่ยุ่งดินสอนี่ห้ามเปลี่ยนนะดินสอนี่คือถ้าดินสออยู่ตรงไหนปุ๊บชิ้นงานที่สร้างเนี่ยจะอยู่ในแท็กนั้นซึ่งเสี่ยงมากผมบอกเสมอนะว่าให้อยู่ใน untag ก่อนแล้วค่อยย้ายเอา จากนั้นถ้าเราคลิกขวานะครับกด Entity Info จะเห็นว่า เดี๋ยวผมเอาแท็กเนี่ย คลิกซ้ายค้างไว้นะแล้วเลื่อนไปตรงนี้ ไปอยู่ตรงล่างตรง Entity Info นี่ครับ จะเห็น Entity Info ผมกดตรงนี้นะ มันจะบอกว่าอยู่ในแท็กที่ชื่อว่า untag อันนี้คือ untag นั้นสังเกตนะครับว่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะมี tag อยู่แค่ตัวเดียว untag หรือไม่มี untag untag ก็คือไม่มี tag นะง่ายดี อันนี้คือ reference 2D เราจะย้ายยังไง การย้ายเนี่ยนะครับ มันมีอยู่ 2 วิธี อุ้ยไม่ใช่2วิธีดิ มีหลายวิธี อ่ะผมบอกให้หมดแล้วกัน เพราะว่าจะได้นักเรียนทุกคนจะได้เข้าใจนะ วิธีแรกก็คือเรากดตรงนี้นะ ชิ้นงานปุ๊บ กด drop down menu ตรงนี้เลย ย้ายเลย แบบนี้จบเลย อ่ะปิดตาดู เห็นไหมครับ ได้เลย เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือวิธีแรก วิธีที่2เนี่ยเป็นวิธีดั้งเดิมครับ คลิกขวาบริเวณนี้ เปิดเครื่องมือที่ชื่อว่า tags นี่ครับ เครื่องมือ tags จากนั้นกดตรงนี้ drop down menu แล้วก็กด เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนแท็กให้เรา อันนี้คือวิธีที่ง่ายกว่าก็คือกดตัวนี้ไม่ต้องใช้ entity info ข้อดีของวิธีนี้ก็คือว่าเวลาเรามีชิ้นงานอยู่เนี่ย มันก็จะบอกว่าอันนี้อยู่ในแท็กอะไรเลยเร็วๆ เข้าใจไหมครับ โอเค ผมเปลี่ยนมาอยู่ untag ก่อน ต่อไปวิธีต่อไป วิธีสุดท้ายแล้วกันนะครับด้วยคำสั่งพื้นฐานเนี่ยใช้หลักการก็คือว่าให้เรากดตรงนี้นะ ไปหาลากตรงนี้ก่อน จะได้ออกคำสั่งตรงนี้ครับ เรียกว่า tag to เดี๋ยวผมปรับให้มันเป็น untag ก่อนนะ กดตัวนี้ก่อนนะ ชิ้นงานก่อน กดตัวนี้ แล้วกดตัวนี้ tag to จากนั้นก็จิ้มปั๊บมันก็จะเปลี่ยนให้เราทันที เข้าใจไหมครับทุกคน ด้วยวิธีนี้ครับ มันก็จะง่ายในการทำงาน ถ้าผมมีชิ้นงานอยู่หลายอันเบนกูไปดู และผมกดโหมดนี้นะ Color by Tag โหมดนี้นะเวอร์ชันใหม่เนี่ย มันจะเปลี่ยนสีตามแท็ก ซึ่งกดตัวนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะขึ้นสี เนี่ยแท็กจะเป็นสีแล้ว แล้วตรงเนี้ย untag จะเป็นสีขาว โอเค วิธีการคือผมกดตัวนี้ก่อนแปนฐานราก ผมกดตัวนี้นะ tag to แล้วก็จิ้ม สะดวกดีครับ เห็นไหมครับ เนี่ยได้เลยจิ้มตรงนี้ เรียบร้อย แต่เนื่องจากว่า image เนี่ย มันไม่มีสีไง มันก็เลยไม่ขึ้น แต่มันขึ้นเรียบร้อยแล้วแบบนี้ ถ้าผมมี layer ใหม่เนี่ยกดบวกเนี่ย ผมกดตัวนี้ ผมกดจิ้ม มันก็จะเปลี่ยนเป็น layer ใหม่ให้เรา และนี่แหละครับคือ basic การใช้งานแท็ก คลิกขวาแล้วก็ delete tag โอเค ต่อไปครับ เวลาเราจะ delete tag ดูนะ คลิกขวา delete tag มันจะถามว่า ไอ้แท็กสีส้มเนี่ย เราจะลบมันเนี่ย จะลบแบบไหน ถ้าเราต้องการลบไปเลย คือลบเนื้อหาไปเลยเนี่ย ให้เราเลือกนะครับ อ๋อ ไอ้แท็กนี้ เดี๋ยวก่อน ทำไม assign โอเค ผม get ละ ผมขออภัย ขออภัย คือ คลิกขวานะที่แท็กนะครับ กด delete tag อีกครั้งหนึ่งขออภัยนะ ขออภัย ขออภัย คือเวลาสอนไปด้วยสดๆอย่างเงี้ยก็จะมีอย่างเงี้ยแหละนะ ความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ กดอีกครั้งนะครับ delete tag นะครับจึ๊บ เลือกแท็กนะ กด delete tag มันจะถามว่าจะเอาไอ้แท็กตัวเนี้ยเนี่ย entity in the model have been tagged ก็คือมีบางส่วนที่อยู่ในโมเดลที่แท็กไว้แล้ว What would you like to do with those entities? แล้วคุณต้องการทำอะไรกับมันล่ะ คือเขาหมายไอ้สีส้ม 3 ตัวทำยังไง ถ้าเรานะครับ delete the entity เลยเนี่ย มันจะลบอะไรก็ตามทั้งหมดที่มีแท็กอยู่ ซึ่งมันจะหายไปเลย เข้าใจไหมครับ undo ก่อน ไม่เอา เอาใหม่ คลิกขวา delete tag แต่คราวนี้ผมอยากจะให้มันไปอยู่ในแท็กที่ชื่อว่า reference 2D เข้าใจไหมครับ ก็คือผมอยากจะให้ไอ้ตัวที่อยู่ในแท็กที่กำลังลบเนี่ย ให้มันย้ายไปอยู่ในแท็กที่ชื่อว่า reference 2D กดโอเค เรียบร้อย มันก็ย้ายไปอยู่ใน reference 2D เข้าใจไหมครับ อ่ะ เดี๋ยว undo นิดนึง อ่ะ ดูอีกอันหนึ่ง คลิกขวา delete tag คราวนี้ ผมอยากจะให้มันไปอยู่ใน layer untag แทน กดโอเค มันก็จะไปอยู่ layer untag เข้าใจไหมครับ อย่างนี้ก็จบละ โอเคไหมครับทุกคน อ่ะลบตัวนี้ไปครับ และนี่คือการจัดการ แท็ก นะครับ แบบ basic เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเครื่องมือที่ใช้จัดการแท็กดีไหม Edition Lab และอีกตัวหนึ่ง Kulik LA นะ วันนี้ผมปล่อยของเต็มที่เลย คลิปนี้ใครพลาดนะครับ ซีรีส์นี้นะ บอกได้เลยว่าเสียดายแน่ เพราะว่าผมกำลังจะบอกเทคนิคการทำงานของมือโปร เพื่อจะหาเงินได้หลักหมื่นหลักแสนครับผม